สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับนกอีกแล้วเด้อจ้า ในช่องกินแซ่บโชว์บายนก เห็นหน้านกก็ต้องนึกถึงความแซ่บความนัวเนาะค่ะ มื้อนี้นกสิพามากินตำหมึกสายค่ะ ตำใส่สะตอ แล้วก็มีถั่วฝักยาวจ้ะ ใส่น้ำปูเข้าไปนำจ้ะ ผักเครื่องเคียงก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีแรดิช กวางตุ้งจีน แตงกวา แล้วก็สลัดจ้ะ แล้วก็สิมีขนมจีน ก่อนสิไปกินกันเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าเด้อ มาพี่น้องจ๋า มาจัดกันเลยจ้า ขนมจีนมื้อนี้ก็สิเป็นเส้นสีม่วง มาค่ะมา จัดๆ คือเก่าจ้ะ คำแรกซดน้ำก่อน นี่ค่ะ แรดิช ลืมแคบหมูพี่น้อง มันแคบหมูนำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะ สะตอ ออกไปข้างนอกบ่ได้เลยจ้ะตอนนี้ แดดคัก ไปละค่ะ คลิปนี้มาทักทายเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นกก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นกโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า